อาจารย์สมภพบอกพระพุทธเจ้าบอกทุกขังอริยสัจจัง ทุกนั่นแลของจริง เพราะฉะนั้น การพูดถึงเรื่องทุกข์คือพูดถึงเรื่องธรรม ถ้าพูดถึงเรื่องธรรมก็ต้องพูดถึงเรื่องทุกข์และ เหตุของทุกข์และวิธีดับทุกข์เท่านั้นนะเนาะ อย่างอื่นก็ไม่ใช่ธรรม ธรรมเหมือนกันแต่เป็นคำคนละอย่าง อ่ะ สำหรับธรรมะเนี่ยมันก็ต้องมีแต่เรื่องของทุกข์ ของฮะ เหตุทุกข์หรือเรียกว่า อริยสัจสี่ใช่ไหมจะมีคำว่าอริยะอริยะ เป็นผู้เห็นเหตุเห็นโทษ อริเห็นเห็นอริอริเนาะ ข้าศึกเห็นข้าศึกรู้ข้าศึก นะ อ่าเห็นไหม ทุกวันนี้นะ เออ เรา ไม่รู้จักทุกข์ ทั้งที่กอดทุกข์หิ้วทุกข์แบกทุกข์อยู่เพราะไม่รู้นะ เออ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรมากถ้าไม่ได้ปฏิบัติก็ยาก อ่ะ เข้าใจไหม เออ ปัญหา ปัญหาเรื่องศาสนา เดี๋ยวนี้เรียกว่าบริษัทสี่ บริษัทสี่ ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา ผ่านมา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปี ยุค สมัย เปลี่ยนไป การเวลาอากาลิโกเปลี่ยนไป โลกเปลี่ยน แต่ธรรมะไม่เคยเปลี่ยน ใช่ไหม ธรรมะเรียกว่าเป็นสัจจะ ไม่มีเสื่อมไม่มีเปลี่ยน นะ อีกกี่ล้านปีกี่ร้อยล้านปีก็ตามธรรมะก็ยังมีอยู่ ธรรมะไม่ใช่เรื่องของศาสนานะถ้าพูดถึงเรื่องธรรมะเป็นสัจธรรม คำสอนพระเจ้าก็ยังเป็นจริงอยู่เป็นสัจธรรมอยู่ การเกิดการแก่การเจ็บการตายก็ยังมีประจำอยู่ ล้วนเป็นสัจธรรม เนาะ เออ ทุกวันนี้ การทำหน้าที่ ของแต่ละคนไม่ค่อยไว้วางใจกัน นะ เออไม่ค่อยไว้วางใจกัน อ่ะ อุบาสกอุบาสิกาก็ไม่ค่อยวางใจภิกษุ เนาะ ภิกษุก็ค่อนข้างจะทำให้เขาไม่ไว้วางใจ มีความหวาดระแวง นะ อ่า เช่นทุกวันนี้กำลังมีกระแสไม่แผ่วเลยกระแสแห่งศาสนานี้ เรื่องของพระของวัด อ่ะ เราจะเห็นทางข่าวถ้าไม่ดูข่าวเราก็จะไม่เห็นเออ เออ หลวงตาก็ฟัง ข่าวดูข่าวไม่ว่าด้าน การตรวจสอบ การไม่เห็นด้วยการไม่เห็นด้วยเออ ทุกคนก็ล้วนไปเต็มไปด้วยเหตุด้วยผลแต่คนที่ไม่มีเหตุมีผลพูดแบบลอยๆอ่ะ อ่ะมันก็น่าทำให้เขาสงสัยยิ่งขึ้นไป ด้วยเจตนาด้วยเจตนาที่ไม่ดีไม่งาม เนาะ เออ หลวงตาฟังนักวิชาการผู้มีความรู้ความสามารถด้านศาสนา หลวงตาก็ค่อนข้างเห็นด้วยนะ เออ เออ ซึ่งเขาก็ทำหน้าที่ของเขาเพื่อจะตรวจสอบ อ พระที่ ทำให้เขาสงสัย ว่าพฤติกรรมพฤติการแบบนี้ จากการตรวจสอบก็จะทำให้ พระองค์นั้นบริสุทธิ์ก็ได้ เป็นผลดีก็ได้ ถ้าไม่ผิดเนาะถ้าไม่มีอะไร จริงไหม อีกอย่างหนึ่งเนาะเราจะมองเห็นว่า นะ ถ้านักสืบสวนสอบสวนเขาว่าโจรย่อมทิ้งร่องรอย เข้าใจไหม เออย่อมมีย่อมทิ้งร่องรอยร่องรอยไว้เนาะ อ่า อ่าเดี๋ยวทุกวันนี้มันจะมีสำนักงานนั่นสำนักงานนี้องค์กรนั้นองค์กรนี้เข้ามาตรวจสอบมันก็ดีนะ มันจะได้กลั่นกรองนะกลั่นกรองนะ อ่าบางทีก็มองในแง่ดีมั่งแมงมองหลายๆมิติก็จะเป็นตะแกรงร่อนให้มันเหลือแต่ทองไง เอากรวดเอาทรายออกไปหน่อยก็ดีนะอย่างเงี้ย เออจริงไหม อ่า ทุกวันนี้หลวงตาเห็นเราต้องยอมรับความจริงว่าภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ที่มาบวชนี้ไม่ค่อยอยู่กับร่องกับรอย ไม่อยู่กับพระธรรมวินัย โดยไม่มีเจตนาบวชมาเพื่อจะพ้นทุกข์หาวิธีดับทุกข์เลยเนาะ เออ ต่างมาหาอะไรก็ไม่รู้เนาะ อ่าอ่า เพราะฉะนั้น เอ่อมันก็ดีเหมือนกันมันจะได้เห็นว่า เพชรมันก็เป็นเพชรทองก็เป็นทองเนาะ จริงไหม เออ อ่า เราเนี่ยมองด้วยเหตุด้วยผลนะหลวงตาเนี่ยมองเป็นกลางๆเนาะ อ่า อ่าถ้าไม่มีหลักฐาน พูดง่ายๆไม่มีไฟก็คงไม่มีควันหรอกจริงไหม เออ อ่ะ <laughs> จริงไหมล่ะ <laughs> นะ ทางด้านตำรวจเขาก็ ไม่ได้เข้าข้างเขาเขาก็ทำถ้าเขาไม่มีหลักฐานไม่มีหน้าที่ที่ทำเขาคงไม่ทำหรอกจริงไหม พระก็เหมือนกันเนาะ ก็ยินดีเพราะเราอาศัยชาวบ้านเขาอาศัยคนอื่นเขาเพื่อเลี้ยงชีพ อ่ะ อ่าจะทำให้เขาได้บุญให้เขาตรวจสอบว่าตัวเองบริสุทธิ์ขนาดไหนก็อยู่ที่ความประพฤติหรือความจริงเนาะ อ่าเพราะฉะนั้น อ่า อ่าทุกสิ่งทุกอย่างนะ หลวงตาเคยพูดไว้ว่ามีสามอย่างที่ปกปิดไม่ได้ หนึ่งพระอาทิตย์ สองพระจันทร์สามความจริงเนี่ยที่ปกปิดไม่ได้ ย้ำตลอดว่าคนโกหกจะไม่ทำชั่วเป็นไม่มี นะ เออ ถ้าเป็นนักบวชในพระธรรมวินัยนี้อย่างมุสาวาทอย่างโกหกพกลมปิ้นป้อนเรียกว่าเป็นโมฆะเลยล่ะคำพูดนี้เป็นโมฆะคือไม่มีเชื่อถือไม่ได้เรียกว่าเป็นโมฆะ นะ เออถ้าผู้หญิงโกหกขี้โกหกปิ้นป้อนก็จะเรียกว่าโมฆะสตรีเลยแหละ หลวงตาสำหรับหลวงตานะในความเห็นหลวงตาคือเชื่อถือไม่ได้มันเป็นโมฆะคำพูดอะ เห็นไหม ถ้าโกบุรุษโกหกก็จะเป็นโมฆะบุรุษก็ได้ คือทำแบบเชื่อไม่ได้ อ่ะเห็นไหม อ่าอ่าเพราะฉะนั้น อ่าในมองในแง่มุมหลายๆอย่างเนาะมันก็ดีนะหลวงตาว่า นะ ให้เขาตรวจสอบมั่ง โดยเฉพาะ เราเนี่ย ไม่กล้าแสดงความจริงใจให้เขาตรวจสอบเนาะ ทำไมล่ะ อ่ะ อย่างหลวงตาเนี่ย โอ้ยมาเลยจริง ยิ่งเนี่ยเขามาตรวจสอบหลวงตาไม่รู้กี่ครั้งหลวงตาว่าดีมาก อ่ะ เออที่เขาให้ความสำคัญไง เราก็จะได้บริสุทธิ์ เราเปิดเผยไม่ปิดบังซ่อนเร้นอะไรเลยอย่างเงี้ย มีหิริโอตตัปปะจะไปกลัวอะไรเนาะกลัวแต่บาปกลัวแต่ความประพฤติที่ไม่ดีนั่นแหละเนาะ เห็นไหม เออ เพราะฉะนั้น นะ ทุกวันนี้นะมันก็ต้องมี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 ขบวนการตรวจสอบ แต่สำหรับพระเจ้าพระสงฆ์ที่บวชเพื่อหวังพ้นทุกข์ดับทุกข์เราตรวจสอบตัวเองอยู่ตลอดเวลาทุกวินาทีด้วยสติด้วยปัญญา ด้วยการนำเอาธรรมะมาฝึกมาหัดมาปฏิบัติไม่ต้องห่วงหรอกนะ แม้แต่คิดชั่ว ก็เห็นรู้อยู่เห็นตัวเองคิดชั่ว คิดดีก็รู้อยู่เราเฝ้ามองดูจิตใจตัวเองอยู่ตลอดเวลาไม่ต้องห่วงหรอกนะ อ่า เราจะไม่เป็นผู้เสื่อมเราจะเป็นผู้เจริญเจริญในธรรมในความดีในกุศลธรรมทั้งหลาย นะ ผู้ใดมีสติอยู่ในลมหายใจเข้าหายใจออกเรียกว่าเป็นผู้ไม่ประมาท นะ ภิกษุทั้งหลายเนาะเนี่ยพระบวชทั้งหลายสมมติสงฆ์หรืออะไรเรียกว่าพระก็ได้ เป็นเดินบิณฑบาตโบกรถเขา พอจอดแล้วเขาเอาน้ำให้เดี๋ยวก็ขอจีวรเดี๋ยวก็ขอสบงแล้วขอบาตร เอาเป็นเงินสดอย่างเงี้ยพวกเนี้ย อ่ะอ่ะ นะพวกเนี้ย เนี่ย นะ มันไม่ได้หาสัจธรรมมันปรารถนาลามก นะ อ่าเห็นไหม อ่าหลอกลวงเขากินเป็นอลัชชีเนาะ นี่นี่นี่เจตนาคือกรรมเนาะเจตนาคือกรรม กรรมชี้เจตนาเห็นไหม อันเดียวกัน เนาะ เพราะฉะนั้น วัดวาอารามต่างๆพระภิกษุต่างๆมาไม่ว่าอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายถ้าตั้งอยู่ในศีลในธรรมแล้วจะไม่พัดตกไปสู่โลกที่ชั่ว เห็นไหม เออ นะอ่าอ่าขนาดอ่ากรรมหยาบๆแล้วมันก็ยังชั่วช้ามันก็ยังทำได้อยู่เนาะอันนี้มันเป็นเหลือบเป็นไรของศาสนาเป็นอลัชชีพระพุทธเจ้าบอกว่า พวกนี้ก็ควรอ่าอ่าอ่า ฆ่าทิ้งเสีย คือไม่สอนอ่าไม่ให้ร่วมสังวาสเนาะ อ่า อ่าเพราะฉะนั้น อ่าทุกอย่าง ถ้ากำหนดเอาพระธรรมเอาวินัยเอาความดีที่เป็นกุศลแล้ว มันไม่มีปัญหาหรอกที่มันมีปัญหาอยู่ทุกวันนี้ นะ คือ มันเจตนาที่ไม่ดีไงเป็นเป็นบาปเป็นอกุศลไปเนาะ แต่ละวันเนี่ยหลวงตาเห็นเนาะ อ่า คนมาวัดก็แตกต่างกันนะ อ่าทุกวันนี้ อ่ะ เมื่อวานนี้ก็มีองค์กรอะไรก็ไม่รู้ กิจกรรมจิตอาสา อย่างเงี้ยหลวงตาก็เลยบอกว่าการเป็นจิตอาสามีจิตที่ดีนะ อ่าแต่มีจิตอย่างเดียวไม่ได้มันต้องมีแรงขับเคลื่อน จริงไหม อ่า ทำไมอ่ะ ก็มีแต่จิตอาสาอยากไปทำกิจกรรมนั้นกิจกรรมนี้แต่ไม่มีทุนทรัพย์ที่จะไปทำ เนาะ เห็นไหม เออ เราก็เลยว่า อินเว้ยเนาะเออ การจะทำอะไรก็ต้องดูตัวเองก่อนช่วยตัวเองให้ได้ก่อนมันประกอบได้หลายมิติที่จะทำงานเนาะ อ่า อ่า ไม่ใช่ไปเที่ยวขอคนอื่นเขา เห็นไหม และเอาไปทำมันคิดง่ายไปมั้งใครจะไปให้มึงล่ะ จริงไหม ขอเงินไม่ใช่น้อยนะขอทีห้าหมื่นแสนอย่างนี้ใครจะให้มึงเงินหายากจะตายไป จริงไหม เออ อย่างเงี้ย จริงไหมล่ะ เพราะฉะนั้น อ่าก็มาขอหลวงตาหลวงตาก็บอกว่าปกติเขามาวัดนี่มีแต่มาทำบุญนะ จริงไหม อันนี้มึงมามึงมาทำอะไรอ่ะตรงกันข้ามเลยนะกูว่าเงี้ย อ่ะ เออ นะ เออ อ่าพูดถึงความเดือดร้อนมันเดือดร้อนทุกคนนั่นแหละ อ่ะ จริงไหมถ้าขอได้ง่ายขนาดนี้ก็คงไม่ต้องไปทำอะไรก็ขออย่างเดียวก็ได้เนาะ เราว่า ดูเหตุดีๆถ้าอยากสร้างนะดูเจตนาที่ดีอยู่ดอกเราว่า แต่เจตนาดีอย่างเดียวก็ อ่าแค่อยู่เฉยๆไม่สร้างความเดือดร้อนให้ตัวเองและผู้อื่นแล้วก็ถือว่าเป็นบุญแล้วนะ เราว่า อ่า อ่าประมาณนี้ หลวงตาเนี่ยมองเห็นปัญหาปัญหาหลายๆปัญหา มีจิตใจที่อยากทำงานแต่ขาดการสนับสนุนขาดทุนขาดสปอนเซอร์พูดง่ายๆแล้วมันจะไปได้ยังไงค่าน้ำมันรถค่าวิ่งไปไปออกค่ายไปทำอะไรอย่างเงี้ยหลวงตาเลยว่า พวกมึงอย่างน้อยพวกมึงก็ต้องหา หาทุนมีทุนก่อน เนาะ เออ ทำให้เขาเห็นเด้ อ่า อ่าว่ามันมีมาตรฐานมีความน่าเชื่อถือความเชื่อมั่นมากขนาดไหนเขาถึงจะกล้าลงทุนจริงไหม กูยังไม่กล้าลงทุนเลย จริงไหม มันมีความน่าเชื่อถือไหมทุกวันนี้ นะ เออ เออ ไม่ใช่ไปทำบุญทุนชาวบ้านเขา จริงไหมล่ะ อ่า นักบุญทุนชาวบ้านเรามีเยอะ เข้าใจไหม เออ เพราะฉะนั้น เออเออจะมันก็ทำงานก็ไม่ค่อยดีหรอกเราว่ามันไม่มีประสิทธิภาพ เหมือนหลวงตาเคยพูดหลวงตาก็เลยเล่าให้ฟัง ทำไมคนถึงไม่สนับสนุน เหมือนโครงการปลูกป่า สิบเอ็ดปี ปลูกป่า หลวงตาไปร่วมอยู่สองปี ปีที่สาม ก็ไปร่วมอยู่แต่ไม่เขาไป ดูอยู่ห่างๆแล้ว ทำไมถึงไปดู ปีแรกใช้งบประมาณ นะ โอ้โห มี ในอำเภอมีผู้ว่าข้าราชการท่านผู้ใหญ่มาทิ้นป้ายใหญ่นะมาไม่โอ้โหเต็มเลย ต่างๆก็มีพันไม้มาปลูกโอ้โหถ่ายรูปกัน นะ ก็เป็นอันเสร็จพิธีก็แยกย้ายกันกลับไปปลูกป่าสำเร็จแล้ว นั่นคือความสำเร็จในการปลูกป่า ปีที่สองก็มาปลูกอีก ก็เหมือนเดิมปลูกที่เดิม แปลงเดิม นะ ก็มาเหตุทำเหมือนเดิมแล้วแหละใส่ป้ายเขียนปลูกป่าโอ้นะ เออ ปีที่สามก็ปลูกแปลงเดิมนั่นแหละมาทำเหมือนเดิม นะ อ่า หลวงตาก็เลยไม่เข้าร่วมด้วยเพราะอะไร เพราะมันไม่เกิดผล ปลูกอยู่แปลงเดิมมาสิบเอ็ดปีละ ทำไมอ่ะ ก็ปลูกแล้วไม่ดูแลรักษาไม่ใส่กดมีน้ำมีอะไรนะมีเห็นไหมมันก็เลยปลูกอยู่จะแปลงเดิมนั่นแล้วก็ใช้งบประมาณใช้ทุนเยอะมาก อะ มันลงทุนแบบอะไรล่ะ มันไม่เกิดผลไงมันไม่เป็นรูปธรรม หลวงตาก็ไม่ทำด้วยเหมือนกัน แล้วแล้วคนอื่นเขาจะทำทำไมอ่ะถ้าไปทำอย่างนั้นจริงไหม เออ ปลูกแปลงนี้ปีหน้าปลูกแปลงใหม่สิ สิบปีเนี่ยต้นไม้มันต้องเติบโตอันนี้ยังปลูกแปลงเดิมอยู่ไม่มีต้นไม้สักต้น <laughs> จริงไหมล่ะ แล้วลงทุนไปโอ้โหหลายแสนมากเลยนะค่าต้นไม้ค่าแล้วโอ้โหค่าน้ำมันรถค่าอะไรเงี้ย มันไม่คุ้มค่าแห่งการลงทุน เห็นไหม เขาก็ไม่อยากทำด้วยใครอยากทำด้วยล่ะ จริงไหม คือมันไม่เป็นรูปธรรมเลยมันไม่มีผลไม่มีไม่มีดอกมีผลอะไรเลย อะ นี่เพราะฉะนั้น การทำงานการทำอะไรก็ตาม มันต้องเกิดผล นะ อย่างหลวงตาเนี่ยปีหน้าไม่ต้องมาปลูกแล้ว ปลูกปีเดียวอ่ะ จบ เพราะอะไรอ่ะเพราะเราดูแลรักษาต้นไม้เจริญเติบโตงอกงามขึ้นมา ฮะ ทำไมวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ปีนี้ไม่มีที่ปลูกมันจะปลูกได้ยังไงมันปลูกเต็มแล้วตั้งแต่ปีแรก ฮะ ตอนนี้เขียวขจีขึ้นเลยเห็นไหมงอกงาม ฮะ เห็นไหม แล้วทำไมต้องไปลงทุนปลูกอีกจริงไหม เพราะต้นไม้มันก็เต็มแล้วเราก็รดน้ำรักษาไฟป่าเอาปุ๋ยใส่ทนุบำรุงเขาเติบโตขึ้นมา จริงไหม มันก็เกิดผลสิ จริงไหม แต่ถ้าไปปลูกอยู่สิบกว่าปีแล้วยังแปลงเดิมอยู่เนี่ยก็ลองคิดดูนั่นแหละเหตุผลที่เขาไม่อยากไปร่วมไปทำด้วย จริงไหมเสียเวลาเสียงบประมาณเสียทุนจริงไหมข้อสำคัญเสียความรู้สึกด้วย เข้าใจไหม อ่า นี่แหละคือเหตุผล ทำไมล่ะเขาไม่อยากทำด้วย อ่า เหมือนคนบอกว่าตัวเองเป็นพระดีเป็นคนดีแต่ไม่มีใครอยากอยู่ด้วยเนี่ยมันก็แปลกประหลาดนะ จริงไหม เออ อ่า เป็นคนประพฤติดีประพฤติชอบแต่อยู่องค์เดียวมายี่สิบปีแล้วก็มี แต่ไม่มีใครอยากเข้าไปอยู่ด้วยเพราะอะไร อ่าเหมือนมีพระองค์หนึ่งเนี่ยไปบิณฑบาตเขาไม่ใส่บาตรก็ไปโทษโยมว่าเขาไม่มีศรัทธา เออแต่เวลากูเดินไปทำไมเขามาใส่บาตร ไม่โทษตัวเองเลยว่าตัวเองสร้างอะไรไว้ ฮะ ต้องหนกลับมาดูตัวเองแล้วนะธรรมะมันต้องดูตัวเองอะนะ มันเป็นเรื่องการพัฒนาตัวเองอะเนาะ เพราะนั้นศาสนาเราเนี่ยเป็นศาสนาอันเลิศอันประเสริฐนะ จริงไหม เรานักบวชทั้งหลายพุทธบริษัทสี่นี้ นะ การดูแลการรักษาธรรมะที่ดีที่สุดคือการนำเอาธรรมะมาปฏิบัติ ไม่ใช่ไปแลกเรียกร้องความยุติธรรมจากใครหรอกไม่ต้องไปเรียก นะ การรักษาศาสนาที่ดีคืออยู่ในพระธรรมวินัย นำเอาธรรมะนั่นแหละมาลงมือปฏิบัติ นั่นแหละคือสุดยอดแห่งการรักษาศาสนา ฮะ ฮะ ไม่ต้องไปเรียกร้องขออะไรเลย ฮะเราปฏิบัติธรรมอย่างเดียว นะ อยู่ในกรอบพระธรรมวินัย อะ ใครจะไม่สนับสนุนก็ช่าง มุ่งสู่ความดับทุกข์พ้นทุกข์นั่นแหละ นะ ไม่ได้สนใจตั้งแต่วันแรก ที่ตัดสินใจออกบวชแล้ว จริงไหม เจ้าจะมุ่งตรงสู่แดนพระนิพพาน แต่ถึงไม่ถึงมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่เราจะมุ่งเดินเข้าไป ไม่ดีให้มันตายไม่ตายให้มันดี นะจริงไหมไม่ได้หวังว่าคนจะมานับถือหรือไม่นับถือไม่ได้บวชมาหาศรัทธาหรอก บวชมาทำศรัทธาอยู่ในใจตัวเองให้เกิดขึ้นให้เจริญขึ้น จริงไหมเรียกว่าพละอินทรีย์ นะ จริงไหม ขนาดตัวเองยังไม่ศรัทธาแล้วโกหกหลอกลวงขนาดนั้นเราจะให้คนอื่นศรัทธาได้อย่างไร ฮะ อ่ะ ศรัทธาก็ศรัทธาชั่วคราวนั่นแหละ มีความเสื่อมอะพวกเนี้ย อะ จำนะ จำไว้นะดังได้ก็ดับได้ นะ อ่า อะไรล่ะเสื่อมได้หมดแหละ จริงไหมมีแต่สัจจะไม่เสื่อมคือธรรมะ ผู้เข้าถึงธรรมจะเป็นผู้ไม่เสื่อมเห็นไหมคำว่าอบายอบายไม่มี อบายแปลว่าเสื่อมเห็นไหมมุกแปลว่าประตูเราไม่เดินเข้าไปประตูแห่งความเสื่อม คืออบายมุขทั้งปวง อ่าฮะ เพราะฉะนั้น นะ ศาสนาพุทธเราจะยังอยู่ได้ด้วยการนำเอาพระธรรมเอาศีลมาปฏิบัติเท่านั้น อ่าไม่ใช่ไปแสวงหากฐินผ้าป่าหรือเรี่ยรายเงินบริจาคเขาหรอก นะ เราบวชมาต้องดูเจตนาของเราให้ดี ใครจะชั่วจะดีจะเลวช่างมันเรามุ่งสู่ มุ่งสู่ ความดับทุกข์อย่างเดียวพอ นะโลกจะถล่มฟ้าจะถล่มดินจะทลายก็ช่างหัวมัน นะเราจะนำเอาธรรมะ ลงมือปฏิบัติให้ถึงพริกถึงขิงถึงจิตถึงใจให้ได้ เนาะ อ่าเพราะฉะนั้นไม่เราไม่หวั่นไหวต่อดินฟ้าอากาศ เราได้ไม่ได้หวั่นไหว ต่อโลกธรรม นะเรารู้ อ่ายกย่องนินทาสรรเสริญโลกธรรมแปดมันก็เป็นของมันอย่างนี้มีดีมีชั่วชั่วมีเสื่อมมีเจริญเนาะอ่าอยู่อย่างนี้โลกเพราะฉะนั้นเมื่อเราเห็นความไม่เที่ยง เห็นความไม่งดงามแห่งธรรมทั้งหลาย เราจะปฏิบัตินำเอาธรรมะเอาคำสอน นะมุ่งตรงสู่การปฏิบัติประพฤติปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ให้จงได้นะเออนี่นะ เนี่ย พุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิเห็นไหม พระรัตนตรัยเนาะ ที่พึ่งอันเกษม ไม่มีที่อึ้งพึ่งพึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มีเห็นไหม เออมาจำไว้นะ เออขอให้พวกเราทั้งหลายพุทธบริษัทหรือบริษัทสี่นี้อ่ะจงตั้งหน้าตั้งตาเป็นตัวอย่างอ่าธรรมะบางทีก็ไม่ต้องพูดประพฤติทำให้ดูอ่า ต้องรู้จักสังเกตสังเกต สิกขติสิกขติสังเกตนะสังเกต นะ อนุปัสสีตามรู้ตามดูไม่ใช่ไปคิดเนาะเห็นแล้วก็น้อมโอปนยิโกอ่ะเห็นไหมน้อมมาใส่ต้นอะไรโอ้อันนี้ดีเนาะอันนี้ไม่ดีเนาะเนี่ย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 ไม่ใช่ไปตัดสินเนาะเราตัดสินตัวเองแก้กรรมตัวเองแก้ไขตัวเองมาอบรมจิตอบรมใจตัวเองให้ถึงขอพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิดเนาะ เออวันนี้ เป็นวันที่ยี่สิบเนาะยี่สิบเนาะยี่สิบทั้งวันแล้วเนาะ อืม อ่ะ อ่ะวันนี้ว่ายี่สิบพรุ่งนี้ต้องยี่สิบเอ็ดแน่นอนเนาะอ่า อ่ะเมื่อวานก็ไป ให้เขาจัดการปากอีก ไม่แซวเสร็จอีกโอ้โห อ่าเหงือกกูนี่พุนไปลอยเข็ม ไม่เสร็จอีกเนาะ เออมันก็แปลกนะ ไปเข้าห้องแลบพิมพ์มาแล้วพอเอามาเข้าแล้วเข้าไม่ได้ เออ โอ้โหกูเนี่ยน้ำตาเล็ดเลยเมื่อวานเนี่ย เนาะ เออนี่กรรมของกูเหมือนกันกูคงไปฉีกปากใครมาก็ไม่รู้ เนาะ เออเอาเอา ว่างั้นเนาะเออ ฮะ เออ เออ กลับมาเมื่อคืนนี้ นี่ดีนะกูกินยาแก้อักเสบแล้วต้องไปหาหมอละ ก่อนจะขึ้นรถไปหาหมอฟันกูกินยาแก้อักเสบละ เหมือนกับรู้ตัว กลับมาซัดยาแก้ปวดไปอีกสองเม็ดหลับเลย เนาะตื่นขึ้นมาโอ้ ตีสี่แล้ว ก็เลยปล่อยให้ครูบาทุย หลายวันแล้วนะไม่ได้มาตีสี่เนาะไม่ได้มานั่งสนทนาธรรม เออนะเอาเอาลองดู นะ นะ แต่พยายามเริ่มต้นใหม่แล้วเพราะโชเฟอร์ใหม่แล้วกูก็ต้องเปลี่ยนใหม่แล้วตื่นแต่เช้าหน่อยเนาะ อ่าตีสี่ วันนี้วันพุธเนาะไปบิณฑบาต โอ้เห็นแล้วก็ฝนไม่ตกเนาะดีอกดีใจเนาะได้ใส่บาตรทำบุญกันเนาะนี่สมัยก่อนปีชาทรัพย์โสภาข่าวหกโมงเช้าตื่นแต่เช้าหุงข้าวตักบาตรลูกเอ้ยเนี่ยเห็นไหมอ่า อ่าเห็นไหมทุกวันนี้ไม่ค่อยมีเนาะ ฮะ เออ ใจคนห่างออกจากวัดจากวาห่างออกจากศีลจากธรรมเนาะ เอาเป็นไงก็เป็นละเนาะ เราจะไม่ห่าง ใจเราจะมีแต่ศีลแต่ธรรมเนาะมีแต่ธรรมะเนาะ เป็นวิหารธรรมอานาปานสติสมาธิเนาะเป็นที่อยู่เป็นที่พึ่งอาศัยเนาะขอสาธุการ